ช่วงแนะให้ชม ขอนำเสนอคู่นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับแฟนมวยน่าจะรอติดตามรอรับชมเป็นอย่างมากครับเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ก็มองว่าเป็นคู่มวยที่ดีมากๆคู่หนึ่งครับก็เป็นการชิงแชมป์ว่างครับของสนามมวยช่องเจ็ดสีในเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้ครับถูก นะครับประกบแล้วก็ให้ชกกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันคล้ายวันเกิดของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับถือว่าแฟนคลับแฟนมวยก็ นะครับให้คอมเมนต์นะครับให้การคอมเมนต์แล้วก็นะครับวิพากษ์วิจารณ์คู่นี้เยอะพอสมควรนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมาะสมแล้วก็แฟนมวยนะครับให้การยอมรับ ให้การรอติดตามนะครับรอชมคู่นี้เป็นอย่างมากๆเลยครับ เดิมๆแชมป์เส้นนี้ครับเป็นของ ทางฝั่ง ฉลามดำนายกเอท่าศาลาแต่ว่าฉลามดำครับไปชิงแชมป์นะครับกับทางฝั่งของเจริญสุขบุรณามวยไทยนะครับในการชิงแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ในเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ฉลามดำวันนั้นก็ชกในเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์และพ่ายน็อกยกที่หนึ่งนะครับแชมป์เส้นนี้ก็เลยกระเด็นออกจากตัว ว่างลงนะครับในความคิดในมุมมองผมคิดว่าโปรโมเตอร์ คงให้เด่นเป็นตัวตั้งแล้วก็หาอีกหนึ่งคนมาชิงแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับโปรโมเตอร์กลับให้เด่นมาเจอกับเพชรสังวาลแน่นอนแหละหลายคนก็คงคิดว่าสู้เพชรสังวาลยากนะครับเพราะว่าเพชรสังวาลเขาชกเวทใหญ่กว่าชกหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ลดเวทลงมาชกวันนั้นหนึ่งร้อยสิบเก้าก็น่าเห็นใจเด่นอยู่นะครับฟอร์มดีมาตลอดนะครับน่าจะเป็นตัวหลักในการชิงแชมป์ แต่บางคนก็มองว่าเด่นไม่ใช่มวยที่โปรโมเตอร์สร้างนะครับ ทำให้เด่นนี่ ก็คงน้อยเนื้อต่ำใจอยู่นะผมว่าที่ไม่มีโอกาสได้การได้ชิงแชมป์เลยทั้งที่ฟอร์มกระฉูดฟอร์มเด่นมาตลอดครับ วันนั้นครับเกมการชกของเพชรสังวาลกับเด่นก็ถือว่าเด่นก็สู้ได้ดีนะครับมาพลาดโดนต่อยหมัดเกือบโดนนับนะครับในช่วงปลายยกสาม มาไล่คืนก็ไม่ไหวนะครับแต่ก็ต้องยอมรับหัวใจของเด่นเอามาสู้อย่างเต็มที่เต็มร้อย ตรงข้าม ส่วนเพชรสังวาลวันนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะลดเวทลดน้ำหนักลงมาเยอะครับดูเหมือนจะหมดแรงแต่ก็สู้ด้วยผลงานด้วยความ นะครับเป็นมืออาชีพสูง ส่วนอีกคนหนึ่งครับเพชรหนึ่ง บางคนก็มองว่าเหมาะสมที่นำเพชรหนึ่งมาชิงแต่บางคนก็ยังมองว่าฟอร์มของเพชรหนึ่งนะครับในไฟท์ที่ผ่านมาที่ชนะ ดินเนื้อทองนี่ก็ยังไม่ถึงกับว่าจะต้องได้ชิงแชมป์เลยนะครับทำให้ไฟต์นี้นะครับแน่นอนแหละคนก็มองว่าเพชรสังวาลโอกาสเป็นแชมป์สูงนะครับแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของเพชรสังวาลด้วยถ้าเพชรสังวาลชนะจริงๆนะครับในไฟต์นี้ได้เป็นแชมป์ก็จะต่อยอดในการไปชิงแชมป์กับเจริญสุขพานทองยิมในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับซึ่งในเวท หนึ่งร้อยสิบแปด นี่ก็ยังมี ทางฝั่งของ คมเพชรโชติบางแสนนะครับหรือว่าคมเพชรศิษย์เสือที่ก็มอง นะครับแชมป์เส้นนี้ไว้อยู่ว่าอยากลดเวทลดน้ำหนักลงมานะครับแต่ก็ต้องทำฟอร์มครับทางฝั่งของ คมเพชร มาว่ากันถึงคู่นี้นะครับเพชรสังวาลเป็นรุ่นพี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับ ก็สูงกว่ายาวกว่าใหญ่กว่านะครับชกเวทใหญ่กว่าจากพับพา อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็โด่งดังในเมืองรอบปูนเสือนะครับคว้ารางวัล นะครับนัก ชกดูเดือดก็คว้ามาแล้วนะครับเป็นนักมวยที่ชกไฟไหนนะครับแฟนมวย ไม่ไม่ค่อยพลาดนะนะครับเพราะว่าเขาชกแล้วประทับใจแฟนมวยครับเป็นมวยประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชม ฟอร์มการชกนะครับก็บู๊เตะขาต่อยหมัดนะครับฟอร์มการชก นะครับในปีหกแปดก็มีเสมอทางฝั่งจอร์ดนะครับมา แพ้คะแนนเพชร เพชรสยามนะครับมาชนะคะแนนทางฝั่งไม้สังคำ มา แพ้คะแนนทางด้านไม้สังคำที่ศึกวันลุมพินีนะครับมาชนะคะแนนทางฝั่งราชเดช ที เอ็น มวยไทยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนทางฝั่งของเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ฟอร์มนี้ถือว่าดีเลยนะครับมีแพ้มีสลับชนะนะครับ ตั้งแต่ปีหกเจ็ดนี้ก็ถือว่าฟอร์ม ดีดีมานะครับดีวันดีคืนส่วนใหญ่ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนะครับมา ลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ถือว่ามาถูกทางแล้วครับในเบสนี้ นะครับมีตัวชกเยอะ ส่วนเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับก็ถือว่าเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนี่แหละคือมวยสร้างของเกียรติเพชรนะครับตระกูลเพชรเนี่ยคือ ชนะไม่กี่ไฟต์ได้ชิงแชมป์เลยอันนี้เรียกว่ามวยสร้างนะครับยกตัวอย่างอย่างศึกวันลุมพินีนี่บางคนนี่ยังไม่ได้ชกเลยจับเซ็นสัญญาเลยแต่บางคนชกแล้ว ชนะรวดตั้งหลายไฟต์มาแพ้แค่ไฟต์เดียวก็ไม่ได้เซ็นสัญญาอันนี้เรียกว่า มวยที่โปรโมเตอร์เขาต้องการสร้างนะครับกลุ่มของตระกูลเพชรนี่เราจะเห็นได้ว่าค่อนข้างได้ชิงแชมป์บ่อยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของเพชรหนึ่งบ้างนะครับหลังจากที่เพชรสามได้โอกาสในการชิงแชมป์แล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้เพชรหนึ่งก็มีโอกาสชิงแชมป์ ของช่องเจ็ดแล้วก็มีโอกาสที่ จะสมหวังและไม่สมหวังครึ่งๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ดูแล้วเป็นรองหลายอย่างหลายองค์ประกอบนะครับสำหรับเพชรหนึ่งแต่ก็คงสู้อย่างเต็มที่ครับสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรจากฝรั่งเศส ชกมาแล้วก็รวมๆห้าสิบครั้งนะครับเป็นมวยเปิดเกมมวยบู๊เตะขาต่อยหมัด อาวุธหนักอาวุธแรงคล้ายๆเพชรสังวาลนะครับแต่ว่า วงในนี่เป็นรองเพชรสังวาลนะครับสิ่งที่เพชรสังวาลจะชนะได้วันนี้ก็คือผมคิดว่าวงในนะครับ เรื่องของเข่า ก็ซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยยิมที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้าเป็นมวยเปิดเกมบู๊นะครับสู้ดี ฟอร์มในการชก ก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็มีชนะคะแนนด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีชนะน็อกยกที่สองด้านอันโตนิโอดิอาน่านะครับที่ศึกวันลุมพินีชนะน็อกยกที่หนึ่งด้าน ฮารุยุกิธานิสีนะครับที่ศึกวันลุมพินีล่าสุดชนะคะแนนด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับมาล่าสุดฟอร์มนี้ชนะตลอดนะครับแต่ว่าเกรดมวยอาจจะต่ำกว่าทางฝั่งของเพชรสังวาลที่ชนะมานะครับไฟนี้มาชกกันพูดตรงๆเลยว่า ผมว่าเพชรหนึ่งเป็นรองนะครับไฟนี้ เพชรสังวาลเป็นต่อหลายอย่าง วันนี้สิ่งที่เพชรสังวาลจะชนะได้ก็คือเข่าส่วนเพชรหนึ่งจะชนะได้ก็ต้องสร้างจุดเปลี่ยนหมัดศอกนะครับแต่เป็นมวยเปิดเกมกับมวยเปิดเกมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับดังนั้นคู่นี้ครับเป็นคู่มวยที่แฟนมวยต้องดูต้องชมครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่นะครับเป็นการชิงแชมป์หลายเส้นเลยนะสำหรับสำหรับช่องเจ็ดสีครับ